สวัสดีครับวันนี้เรามาพูดคุยถึงการทำทุเรียน ทวายนะครับหรือนอกฤดูเนี่ยครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราต้องตัดแต่งกิ่งทุเรียนนะครับ แล้วก็ฟื้นฟูชุดใบทุเรียนให้ได้อย่างต่ำ2ชุดใบนะครับ1ชุดใบใช้เวลาประมาณ 25-45 วันนะครับตั้งแต่ การผลิใบครั้งแรกนะครับใช้เวลา 45 วันนะครับในใบชุดที่1แล้วก็ในใบชุดที่2เนี่ยก็ใช้เวลาประมาณ 35-40 วันนะครับก็ระยะเวลา ประมาณ 4 เดือนนะครับ เรามีเวลาฟื้นต้นนะครับ ทำใบให้ได้อย่างต่ำ2ชุดนะครับ นี่ก็การ กระตุ้นยอดนะครับก็มีวิธีเหมือนกันนะครับกับในฤดูนะครับ ภาคใต้เรานิยมทำในช่วง เดือน มีนาคมเมษาพฤษภามิถุนายนนะครับ หลักการง่ายๆนะครับเราจะ เอาดอกในช่วงที่ปริมาณฝนน้อยที่สุดนะครับ เหตุผลที่เราทำทุเรียนนอกฤดูนะครับ เนื่องจากราคาค่อนข้างที่จะแพงนะครับกว่าในฤดูและก็ นิยมทำกัน น้อยกว่านะครับ เพราะว่าทำยากกว่านะครับทำยากกว่า ด้วยสภาวะแวดล้อมสภาวะอากาศนะครับก็มีฝนตกชุกนะครับ แล้วก็ใช้ ทุนนะครับเงินทุนค่อนข้าง สูงกว่าในฤดูนะครับนิดนึงนะครับนิดนึงอาจจะ2เท่าของในฤดูนะครับแต่มันก็คุ้มค่ากับการลงทุนนะครับ ก็หลักการง่ายๆนะครับเราทำ2ชุดใบนะครับใบชุดที่2เราก็สะสมอาหารนะครับเหมือนทุเรียนในฤดูหมดทุกอย่างนะครับหมดทุกอย่างที่เหลือก็ รอ นะครับฝนทิ้งช่วงนะครับลมหนาวกระทบเราก็สามารถกระตุ้นนะครับ ก็คือกักน้ำนะครับเอาดอกได้นะครับก็วิธีการต่างๆก็ ลักษณะ การทำก็เหมือนกันกับในฤดูนะครับแค่เราชะลอนะครับทำออกก่อนในฤดูหรือออกหลังฤดูนะครับอันนี้ก็ จะเป็น วิธีการทำทุเรียนนอกฤดูนะครับสำหรับสวนที่ สนใจการทำทุเรียนนอกฤดูเนี่ยนะครับก็สามารถ ปฏิบัติ ตามคำแนะนำนะครับแล้วก็ ศึกษาสภาวะ อากาศนะครับให้ศึกษาสภาวะอากาศนะครับคนที่ศึกษาสภาวะแวดล้อม ภูมิอากาศนะครับเก่งๆนะดูพยากรณ์อากาศแม่นๆนะครับศึกษาอย่างละเอียดอันนี้ก็จะเอาตัวรอดและก็จะ เพิ่มโอกาสในการประสบความสำเร็จมากขึ้นนะครับ นี่ก็มาดูนะครับสวนของ ผมเองนะครับก็อยู่ในช่วงของการฟื้นต้นทำใบชุดที่1นะครับอันนี้เราทำปกติเราจะทำในฤดูนะครับเนื่องจากว่าเราขาดแคลนแรงงานนะครับเราไม่สามารถทำนอกฤดูได้นะครับ เท่าที่มีอยู่นะครับก็งานเร่งรัดนะครับไม่สามารถที่จะจัดการ แบบเร่งด่วนได้นะครับเวลากระชั้นชิดมากนะครับอันนี้ก็รอชุดใบอยู่นะครับตอนนี้ นี่ก็ผ่านกระบวนการ กระตุ้นทางใบชุดที่1เรียบร้อยแล้วนะครับเหลือ การ กระตุ้นยอดนะครับชุดที่2นะครับก็รออีกประมาณ40วันนะครับ40วันประมาณ40วันนะครับยอดนี้ก็จะแก่นะครับถ้าหากมีฝนทิ้งช่วงนะครับมีแดดจัดๆนะครับได้แสงแดดประมาณวันละ 7-8 ชั่วโมงนะครับก็จะทำให้ใบเข้าสีเร็วขึ้นนะครับ นี่ก็พามาชมนะครับบรรยากาศในสวนตอน เย็นๆนะครับตอนนี้ก็เกือบ5 โมงนะครับ อันนี้หลังจากที่เราฟื้นต้นนะครับแต่งกิ่งมานะครับก็จะได้ยอดประมาณนี้นะครับที่เหลือก็เดี๋ยวจัดการ เข้ายาแมลงอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นครั้งที่2นะครับวันนี้ก็เดี๋ยวรอวันจันทร์นะครับวันจันทร์ สวน นะครับผมก็จะเข้ามา พ่นยาแมลงอีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้ก็พ่นไป1รอบนะครับตอนที่เขา ตั้งปีแดงๆนะครับอันนี้ก็อยู่ระยะใบดาบนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นใบประมาณนี้นะครับยังไม่กลาง สังเกตว่าเราพ่นไป1ครั้งนะครับนี่ ก็ปลอดภัยจากแมลงเข้าทำลายนะครับยาแมลงครั้งแรกเนี่ยนะครับที่สวนใช้อะบาเมกตินนะครับ ก็เป็นยา เปรียบเสมือนยาสามัญประจำบ้านนะครับสำหรับเกษตรกรทำสวนทุเรียนนะครับ แล้วแต่พื้นที่นะครับเราควรศึกษาแมลงนะครับว่าที่พื้นที่ของเรามีแมลงอะไรระบาดนะครับเราก็สามารถใช้ยาของตัว จัดการแมลง ประเภทนั้นๆได้นะครับ อันนี้ก็ พามาดู สภาวะแวดล้อมทั่วไปนะครับหลังจากที่เราตัดแต่งกิ่งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับโล่งๆนะครับโล่งๆแล้วก็แสงก็จะ โดนส่องเข้าหาต้นนะครับ นี้ส่วนของเรานะครับมีลูกหลงฤดูอยู่ประมาณลูก2ลูกนะครับอันนี้เราเก็บไว้ให้น้องชายนะครับก็ มาดูนะครับคร่าวๆนะครับอันนี้ฝั่งตะวันตกนะครับแอดมินพามาชมนะครับ คลิปนี้ก็แนะนำคนที่อยากจะทำสวนทุเรียนนอกฤดูนะครับก็ลองศึกษาดูนะครับ จะประสบความสำเร็จ นะครับยากหรือง่ายนะครับอันนี้ก็อยู่ที่เราปฏิบัตินะครับตามขั้นตอนและก็ความสมบูรณ์ของต้นนะครับมีส่วนนะครับสภาวะแวดล้อมพื้นดินนะครับ สภาพอากาศนี่ก็เป็นปัจจัยหลักนะครับในการทำทุเรียน นะครับ เราสามารถนำไปทดลองปฏิบัติฝึกทำกันได้นะครับสักแถว2แถวนะครับคนที่มีแรงงานมีการจัดการที่ดีนะครับอันนี้ก็จะ มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงนะครับการทำทุเรียนนอกฤดูนะครับ ตอนนี้ที่สวนฝั่งผมก็ยังไม่พร้อมนะครับยังไม่พร้อมถ้าเราอยากจะทำนอกฤดูนะครับในฤดูเราก็ต้องสละนะครับก็คือเราต้องยอม เอาดอกทิ้งนะครับหรือเราจะอัดน้ำยาวๆนะครับช่วงที่เขา มีดอกออกมานะครับช่วงกระทบหนาวที่นี่ก็ตรงกับช่วงมกราคมนะครับประมาณสัปดาห์ที่2ที่3นะครับจนถึงต้นกุมภาพันธ์นะครับ ดอกของที่นี่ก็จะมีประมาณ2เดือนนี้นะครับในฤดูนะครับ ตรงช่วงมีนาคมเนี่ยนะครับก็จะอากาศอุณหภูมิก็จะเริ่มสูงขึ้นนะครับทำให้ดอกออกยากขึ้นนะครับ ที่นี่ก็ทำ2ชุดใบนะครับ มีโอกาสทำ3ชุดใบนะครับไม่ประสบความสำเร็จนะครับออกดอกยากขึ้นนะครับตรงกับช่วงร้อนแรงนะครับอุณหภูมิสูงขึ้นดอกออกยากขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นปัจจัยหลักนะครับ ควรศึกษาสภาวะแวดล้อมสภาวะอากาศ ให้ดีนะครับก่อนจะทำทุเรียนนะครับในปีนั้นๆเนี่ยก็ แตกต่างกันไปนะครับก็ลองประยุกต์ใช้ดูนะครับอันนี้ก็คลิปนี้ง่ายๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับหลักการทำทุเรียนนอกฤดูนะครับ ที่เหลือก็เราปฏิบัติเหมือนกับในฤดูมาทุกอย่างนะครับสะสมอาหารทางดินทางใบนะครับก็ เหมือนกันหมดนะครับที่เหลือก็ลองไปจัดการกันดูนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ขอบคุณครับ